สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พี่น้องครับหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ทุ่งนาก็จะเหลือแต่อันฟางนะครับพี่น้องมีแต่ความว่างเปล่า พี่น้องคนอาจจะมีความคิดที่จะปลูกนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อเป็น อาหารหรืออาจจะเป็นรายได้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกถึงนะครับว่า สิ่งที่น่าจะคำนึงถึงนะครับก่อนจะปลูกหยังลงไปนะครับปัจจัยสำคัญนั่นคืออิหยังนะครับพี่น้อง ปัจจัยที่สำคัญในการทำการเกษตรหลังเกี่ยวข้าวนั่นพี่น้องนั่นก็คือเรื่องของน้ำนะครับว่ามีน้ำบ่ในการเฮ็ดเกษตรนะพี่น้อง ครับผม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแรงนะครับถ้าว่าบ่มีน้ำนี่ก็ ไปต่อยากอยู่นะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำจากน้ำ แม่น้ำต่างๆนะพี่น้องว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับพี่น้องอาจเป็นน้ำสานะครับซึ่ง เราต้องมีนะพี่น้องถ้าว่าบ่มีเนี่ยก็ ยากเนาะครับที่จะเฮ็ดการเกษตรหลังจากการ ทำนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีน้ำหลายนะครับหรือว่าอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่หรือว่าจะเป็นคลองชลประทานนะครับพี่น้อง สิ่งที่ พวกเรานิยมทำกันก็คือข้าวนาปังนะพี่น้อง ครับผม ข้าวนาปังนะครับเพราะว่าเขาต้องการน้ำในการหล่อเลี้ยงหลายนะครับพี่น้อง ครับผมอันนี้ก็มีตลาดที่แน่นอนบางปีก็สูงบางปีก็ต่ำก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าก็เป็นการสร้างรายได้อย่างดีนะครับในช่วงหลังเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีน้ำอยู่นะพี่น้องอาจจะเป็นน้ำบาดาลหรือเป็นน้ำสานะครับ กะพืชที่น่าจะปลูกก็เป็นพืชผักสวนครัวเนาะพี่น้อง ครับผมพืชไร่ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นบักพริกนะพี่น้องข้าวโพด หอมกระเทียม อิหยังล่ะครับหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ช่วงหลังเกี่ยวข้าวก็นิยมปลูกกันนะครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับโรคแมลงก็จะน้อยนะครับยามหนาวพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในการ ผลิตเพื่อสร้างรายได้หรือว่าเอาไว้บริโภคในครัวเรือนเนาะพี่น้อง นอกจากนั้นเนาะพี่น้องสิ่งที่เฮานิยมผลิตกันนะครับในช่วงหลังเกี่ยวข้าวก็จะเป็นพวก พืชล้มลุกเนาะพี่น้องพืชประเภท แตงโมพี่น้องฟักทองหรือว่าบักอือนะครับแตงไทยนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับหมู่นี้จะต้องการน้ำอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องการน้ำบ่หลายนะครับบางคนก็สามารถที่จะปลูกแตงโมโดยการบ่รดน้ำก็ได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นพืชที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับในการปลูกในช่วงหลังเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็พี่น้องบ้านเฮานี่ก็นิยมปลูกนะครับพี่น้อง พืชอีกอย่างหนึ่งครับที่พี่น้องนิยมปลูกแต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำในการรดนะครับพี่น้องนั่นก็คือ พืชประเภทปอเทืองนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปลูกเพื่อการบำรุงดินหรือว่าปลูกเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ขายนะพี่น้องหรือจะเป็นการปลูกเพื่อความสวยงามนะพี่น้องซึ่งปอเทืองนี่ครับเขาจะ แทบจะบ่ต้องรดน้ำนะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องปลูกไวๆเนี่ยนะครับผมเพื่อให้เขาได้รับความชื้นจากดินนะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ